ถึงเวียดนามแล้วขณะนี้ บ่ายนี้ถึงลาว เย็นนี้ถึงอีสาน สาม มกราคม หกแปด ลมกระโชกแรงเริ่มเข้ามาก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สาม มกราคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา มวลอากาศเย็นชุดใหม่ที่จะแผ่ลงมาปกคลุม รวมถึงอากาศหนาวเย็นที่อุณหภูมิจะลดลง รวมถึงพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ที่จะเพิ่มมากขึ้น สอง วัน สี่ถึงห้า มกราคม แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ สาม มกราคมในวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุม ในขณะนี้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม รวมถึงสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในคืนนี้ก็จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้จะปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นในช่วงแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในด้านของการดันริมความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาลงมานะครับ เส้นที่แผ่ลงมาก็จะดันลงมา ดังนั้นก็จะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่บึงกาฬ หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี รวมถึงเพชรบูรณ์ และลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดตาก ก็จะเริ่มลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน หลังจากนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา และมวลอากาศเย็นจะค่อยๆแผ่ลงมาเป็นช่วงๆ อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ จากในช่วงวันที่ สาม มกราคม จนถึงในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไป บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆถอยออกไปบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้ สาม มกราคม จนถึงในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในบางวันอาจจะอ่อนลงไปบ้าง อุณหภูมิก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นบ้างประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา โดยภาพรวมนะครับ มวลอากาศเย็นในปีนี้แผ่ลงมาปกคลุมในแต่ละรอบ ก็ค่อนข้างที่จะแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะถอยลงบ้าง อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นบ้าง แต่เพิ่มสูงขึ้นไม่มาก ดังนั้นในช่วงที่มวลอากาศเย็นถอย ก็จะมีหมอกเข้ามานะครับในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมา ก็จะทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นช่วงๆ ดังนั้นขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังในด้านของหมอกในการสัญจรในช่วงนี้ และในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเริ่มเข้ามา ก็ขอให้ระวังในด้านของฟืนไฟไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจร ที่อาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งมวลอากาศเย็นในวันนี้ที่แผ่ลงมาปกคลุม ก็จะทำให้อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมเรื่อยๆ มวลอากาศเย็นก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงอีก จนถึงในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม อาจจะอ่อนลงบ้าง อาจจะมีกำลังเพิ่มขึ้นบ้าง ตามแต่ละช่วงตามแต่ละวันนะครับ แต่โดยภาพรวมมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมตลอดทั้งช่วง ดังนั้นก็จะมีอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องจนถึง สิบห้า มกราคม หลัง สิบหก มกราคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นถอยอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลาง ดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้และเมื่อรืนนี้ สี่ถึงห้า มกราคม ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ แต่จะไม่เพิ่มขึ้นจนถึงฝนตกหนักมากเท่ากับในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้าง ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในด้านของผอ.สมควรต้นจาน คาดการณ์ลักษณะอากาศ สิบห้า วันล่วงหน้า ตั้งแต่ สาม มกราคม ถึง สิบเจ็ด มกราคม มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้าอย่างต่อเนื่อง แต่ในบางวันอุณหภูมิเพิ่มขึ้น อากาศอุ่นขึ้นสลับกับเย็น ก็จะมีลมหนาวแผ่ลงมาปกคลุมบ้างนะครับ สลับกันไปในบางช่วงฤดูหนาวยังไม่สิ้นสุดยังสามารถสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวได้ บริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบน ส่วนภาคใต้ฝนลดน้อยลงบ้างนะครับ หลังจากปีใหม่ แต่ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า มกราคม และ สิบถึงสิบสอง มกราคม ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ และอีกช่วง คือในช่วงวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบหก มกราคม จะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นบ้างนะครับ ในบริเวณที่มีฝน ดังนั้นต้องติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามถึงสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา จากลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ